กดเลยอ่ะอัดละมา เออกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่อยู่ผมริวจีเลิฟ channel แล้วก็อยู่กับไอเกม ขอโทษ
Wash my belly เย้
Yes sir โอเค อยู่ในแบบ a long road ไอที่ อ่า
ไอ้สัส
แบบ
คือ
มันกรึดกรึด
อ่า คือห้อง เราจะต้องไปที่ไหนบ้าง
กูไม่รู้
โอเค
ขับตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เออรู้เองอะไอ้เหี้ย
โอ้พ่อมึงอะ
ครับ
ยี่รถมันสกปรกชิบหายเลย
จริงจริงจริงไม่ใช่
เหมือนมึงอะเฮียเดินที่ไม้ อาบน้ำล่าสุดวันไหนวะ
What ฮะ
อาบน้ำล่าสุดวันไหนอะมึงอะ
ว่าทุกวันไอ้เหี้ยอย่าไอ้สัส
โม
โมเพาะ
โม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 กูไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
อย่าไปเชื่อไอ้เกมนะไอ้เกมแม่งโม้
ผมไม่เชื่อ เอ้ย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  นี่ประกอบว่าช้าว่ะเล็บ
กูนั่งประกอบส่วนที่ไม่สำคัญอยู่
เอ้ยมึงช่วยกูประกอบดิไอ้ยล้ออ่ะอ่ะฮะ อีอีฮี อืม
มีล้อแม็กสองตัวไอ้ที่เรายังไม่ได้ใช้
เดี๋ยวเป็นเหมือนตอนที่แล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเป็นตอนนั้นอ่ะเออมันตอนเหมือนตอนนั้นอ่ะเออ
กดปุ่ม easy
easy อะไรวะ
แต่แบบมันมืดมาก no joke ไอ้เหี้ย
มืดเหรอกูไม่เห็นมืดเลยสว่างอะไร
ของมึงอะนะของกูแม่งมืดมากเลยแบบ ว้าวไอ้เหี้ยแม่ง realistic จัด
อืม โอ้โหเหรอวะไม่เห็นมืดเลย
มันมืดแค่บริเวณเราอะไอ้เหี้ยบริเวณที่กูยืนอยู่อะมันมืดแต่ว่าบริเวณอื่นแม่งสว่าง
อืมตามึงบอดปะ
มาก น้ำมัน3 ลิตรแบบมาดิที่
ไม่หยิบแบตไปใส่วะเฮ้ย
แล้วไม่หยิบล้อมาใส่เว้ย
กูไอ้เชี่ยนี่ <laughs> สามหาว
<laughs>
อืด
อ่ะเหี้ยไหม
มึงเห็นปืนในมือกูปะเห็นปืนในมือกูปะ
อ่า เฮ้ยเหี้ยคุยกันด้วยว่า คุยกันด้วยความคิดเดี๋ยวว่าอย่าคุยกันด้วยกับอย่าคุยกันด้วยความรุนแรง
กูไม่ แบบว่า คือแบบ คือแบบว่าพูดกันไม่รู้เรื่องใช่ปะ กูแบบหนึ่งนัดพออะ
ว่าตัวฟักทำไมรถมันขยับอย่างนั้นวะน่ะ
ถามกูกูจะรู้ไหมกูไม่ได้เป็นรถนะเว้ย
ออปติมัสฟาร์มอ่ะเฮ้ย
ไอ้สัส ว่ารถมันจะสะอาดวะเนี่ยไอ้เหี้ย กูไม่เข้าใจทำไมกูต้องเป็นคนขับวะเฮ้ยมึงขับไม่ได้อะ
มันจะแตกไงเฮียแล้วมันจะไปไม่ถึงไหนไงน้อง
อืม เดี๋ยวเลย ชุบชุบชุบโอเค
4 ลิตรอิ่ม
มึงเอาข้างหลังมาเติมยัง
ๆครับวันนึง
ตรงรถตู้อะ
ข้างหลัง มันมีอีกอันหนึ่งใช่ปะ
ใช่ตรงรถตู้เอาไปเอามาเติมมา
ได้
ไอลิฟ <coughs> ถ้าเกิดว่ากูขับรถไปชนเสาไฟมึงจะบอกกูว่าอะไร
จะบอกว่า ทำไปทำมา
ว่า เดี๋ยวกูทำให้ดู Wash my belly เย้
มันจะ case study แบบว่าโอ้ย
Clean my belly
case study ให้คนดูกูเห็นว่าแบบว่าเออถ้าขับรถแล้วมันจะเป็นงี้นะ ขับชนมันจะเป็นงี้
เออ โทษทีนะเว้ยกูไม่ได้เหมือนมึงอ่ะกูขับไม่เหมือนมึงกูขับนิ่มกว่ามึงอ่ะ
จริงจริงเชื่อเชื่อ เอาทีวีไหม
เอาเจ้ามาทำควายเลยอ่ะมึงเปิดได้ปะมึงดูดิมึงเปิดได้ปะ
เฮ้ยเปิดได้เฮียมาด
โยู่
เปิดปิดได้
อันนี้อะไร เดี๋ยว อ๋อฟองน้ำ
โค้ดเรดิโอ
จุดคนเรดิโอแล้วทะเบียนมันไปติดข้างหลังด้วยดำ
แมวไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ประเทศไทยนะสัส
อันนี้ประเทศอะไร
ประเทศแอฟริกาอืม
แอฟริกา โอเคเลย
ติดไฟตรงนี้แล้วก็
แล้ว
ไอ้เหี้ยแต่แค่นี้กล้องกูก็จะมี something ติดหน้ากูอยู่ว่ามัน
ช่างมัน มึงปิดอันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ แป๊บหนึ่ง แป๊บ แป๊บนะ แป๊บหนึ่ง กูออกแป๊บเออแล้วก็ไปฉายมากับกู ชึบ yes sir แล้วก็
ไป
yes sir ไปค่าไฟเงินปิดไฟด้วยเฮียไม่ใช่ค่าไฟกู
วาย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 กูขับนุ่มมาก ไป
แน่นอน
เขาอาจจะไม่เคยเห็นไว้ว่ากูขับนุ่มแค่ไหน เพราะฉะนั้น case scenario กูจะกด D ค้างอะให้มันพุ่งชนข้างๆเลย
Yes sir
ไปค่อยๆไปว้าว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่เกี่ยวที่กูไม่เกี่ยวที่กู
ไม่ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อคนดูกำลังมองหน้ามึงอยู่ เพราะกูมองหน้ามึง
ไป ไปอ่ะ Watch my belly
โอ้โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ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 ้ยอย่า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 
Watch my belly
เอออย่าอย่าอย่าทำแบบนี้เอออย่าทำแบบนี้
นี่นี่นี่
ลดความเร็วลดความเร็วตามกฎจราจร
หนา bro ไม่งั้นมันก็ไม่สนุกอะดิ
<laughs> ไอ้สัส
กูจะ ขับชนเสาไปข้างหน้าให้แบบ case scenario อ่ะให้แบบคนดูเห็นว่า เดี๋ยวไม่ไปว่าขึ้นมานี่ไง
ค่อยๆขับไปอานนท์
แล้วตรงนู้นมีบ้าน
ถึงบ้านแล้วเย้ไปจบคลิป
เอ๊ะ กูเผลอจับ
มาบอกว่ากูโซเลยทางบ้านอะมาแต่ไม่กลัวหรอก
เปิดประตูให้กูดิ
มีระเบิดมีระเบิดมีน้ำมัน มีสตาร์บัค มีปืน ปืนมึงใช่ไหม
ปืนกุยดำ
ยิงเจ้าของบ้าน
จะเอ๋พี่ปุ่ม
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยกูยืนดูเลย แล้วหนึ่งเปลี่ยนปืนแบบเปลี่ยน
ขอไม้ดิขอไม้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  ขอไม้ขอไม้ขอไม้ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์ได
เอาไป้ เอาไป
ได้
เอออย่าทำแบบนี้เฮ้ยอย่าทำแบบนี้เอาไปไปอ่ะ
ไอ้ปืนติด
ไอ้ตู้เย็นมีอะไรบ้างวะ มี Feastables อ่ะ <laughs> มี Feastables อ่ะเนาะ
นี่น้อง น้ำ3 ลิตร เล่มึงเห็นร้านในมือกูปะ
นะ
อร่อยมาก
สุดยอด กูเอา Feastables แปะหลังรถแล้วกัน
เห็นกาแฟปะ เห็นกาแฟกูปะ
มึงจะกินหมดเลยเหรอเพื่อน
ถูกต้อง อร่อยมาก นอมอร่อยมาก
นี่เอา Feastables นะ Feastables เขาไม่ได้จ่ายนะแต่ว่า
นอม อร่อยมาก อร่อยมาก ไอ้เหี้ยกูจะบวมตายเนี่ยกูแดกเยอะที่ผายเลย
เป็นโรคเบาหวานก่อนไอ้เหี้ย
เอาน้ำไป ของขวัญ
อย่าเพี้ยงเหมือนคนดำนี่เหี้ย
ของขวัญของขวัญ เฮีย ไปกลับไปทำงานได้แล้ว
เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยหน้ากูแดงคำเครียดเลย
ไปกลับไปทำงาน
ส่งกูไปเกิดใหม่นี่เชี่ยกูเล่นแบบหน้าแดงไม่ไหวว่ะไอ้สัตว์แม่งเอาปืนมาดิ มึงยิงหัวตัวเองเลยมาบงกูดิเออนั่น แล้วทีนี้
อุ้ย
น้องๆในช่องก็รู้ว่ามึงเป็นฆาตกรมึงฆ่ากูแล้ว
เหรอวะ บ๊ายบายเลยนะ
เอาเหี้ยโอ้ยนอนเลยกดกระโดดเลย
กูต้องเอามึงมาใส่บนรถป่ะเนี่ยหยิบไม่ได้แล้ว อีเออนะศพขยับได้มันยังไม่ตายเว้ย มันยังไม่ตายลุกแล้วปง
อืมใจเย็นๆ <laughs> กูเพิ่งกลับมาใจเย็น
นอนรอบสองจะเป็นอะไรไปเรียบ
ในบ้านมีอะไรบ้างวะ
คืนหน่อยจะสบาย
มีแก๊สแล้วก็ดีเซล
ไม่มีอ่ะ
มีไดนาไมต์เอาระเบิดคลอง เอาระเบิดมาที่เที่ยวแปะหลังรถ
ถ้ากดใช้ได้เป็นไงวะอยากรู้อ่ะ ขึ้นมา
มันไม่เนี่ย
This is my command ขึ้นมา
จิบ
ขึ้นมา
กาแฟ จิบกาแฟอะไรเฮียวันนี้มาขึ้นรถเลย
เออมึงเข้าเข็มขัดด้วยนะเว้ยเข้าเข็มขัดด้วยนะเว้ย
ตรงไหนวะเฮียมันไม่มี belt ให้กูด้วยซ้ำ มันมี seat belt ให้กูด้วยซ้ำ
ซ้าย กูบอกว่าซ้าย ข้างล่าง
อ่า เห็นขาด้วนเดียว
ไอ้เหี้ยนี่มันตาบอด
ใช่ คือ map มันมืดมากเลยมันกู no joke อะมันมืดจริงๆอะถามเด็กในช่องได้
ไม่เหมือนมืดเหมือนสีผิวมึงปะ
The fuck
ไอ้ดำ ปีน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 
แล้วแบบสักพักมึงกดบีมค้างแล้วมันก็ขับรถชนเสาไฟ
เอาปะล่ะ
อย่าอย่าอย่าไอ้เหี้ย
Watch my belly
เนี่ยระเบิด
พูดเหมือนว่าเป็นสปาร์ตี้เดี๋ยวนะลิฟมึงได้เอาไฟมาติดรถไหมเนี่ย
เด็ดนะมึงกดเปิด
กดไม่ได้น่าจะขับรถอยู่
อย่าเล่นโทรศัพท์ระหว่างขับรถอะแม่งมันจะเป็นหี เฮ้ยด่าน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 ไอ้เหี้ยด่านด่านด่านเว้ย
เดี๋ยวไปเนี่ย
ใช่ด่านวะ มีของ
ไม่ใช่
คุณบอก
ต้องมี ไม่มีไม่ได้
ไปเหี้ยกูเอากระบองไปใช้
กูลุกไม่ได้กูลุกไม่ได้เอา seat belt ออกไงวะเดี๋ยวมึงเอา seat belt ออกไง
ไม่บอก
ถ้ามันมีไว้ทำไม Yo what the fuck is it bro what the fuck
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะมันคืออะไรอะอันนี้คืออะไรกระดาษ
กระจก กระจกเผื่อแบบไม่กูก็
อ๋อเราอยู่ อ๋อเราอยู่ The world is cat what the fuck
อะไร
playing Australia what เออคืออะไรนะมึงจะลอยพูด
เรา อยู่ออสเตรเลียเหรอ
ไม่มันคือมีมไหมเนี่ย
มีมาแล้ว
The world is a cat playing with Australia นี่ ในนี้มีทางเข้าอะ
มีไฟฉายเอ้ยมีฟูโมด้วยเว้ยลิ
แต่มีคนแต่มีคนแต่มีคนมีเจ้าที่มีเจ้าที่มีเจ้าที่
ตรงไหนวะ ลิฟมีฟูโมด้วยว่ะ
กูมั่ว
ยับ
มันนี่เชี่ยไม่ได้ตึงหรอกไอ้สัตว์ easy easy ปงโอ้ย โอ้ย
ตายยัง
กูเนี่ยจะตายละเออเหี้ยแม่ง้
เย
ข้างในมีอะไรบ้างวะ
โอ้ย
มีกาแฟ อันนี้คืออะไร
กาแฟเหรอหรือทิชชู่
อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย
เอ้ย
มีที่
กูได้ของอันหนึ่งมา
อ๋อทิชชู่เอาไว้ฮิวไอ้สัตว์มันไม่ใช่ทิชชู่ไอ้มันคือ bandage กูใช้ไปละ
กูได้ของอย่างหนึ่งมาเว้ย
คืออะไร แล้ว
เจ็บปะเจ็บปะ
ตุงตุงตุงซาหัว
จุงสองหัวโพ No. What the fuck is this? เออเก้าอี้เหรอ เออ bro engine ด้วยเอาป่ะเล็บ engine ฟรี
แล้วแต่เลยแต่หน้ากูแดงแล้วนะกูเฉิดจังเลย
เดี๋ยวอีกรอบนึงปะอาจจะแบบว่ามึงอาจจะสลบก็ได้นะ
อืม
ดีเซล1 ลิตรป่ะเล็บเอาป่ะ อืม ป่ะ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ไหนวะนี่ ไป
ไป let's go เฮียเข้าสู่เมืองไซเลนฮิล
bro <coughs> มืดๆอย่างนี้ถนนมันลื่นนะเด็กๆเพราะฉะนั้นเราต้องขับรถกันต่อ ใช่ไหมลิฟ
ใช่ ใช่ใช่ นอนเด็กในช่องนี่แบบว่าโอ้ยความรู้แบบลึกซึ้งไซเลนฮิล
อืม ก็ไม่มีอะไรเลยวะเนี่ย คิดว่าเราจะเจอสะพานไหมลิฟ
อ่ะ
คิดว่าเราเจอสะพานปะ
สบาย
กูถามว่าคิดว่าเราจะเจอสะพานไหมไม่ใช่คิดไม่ได้ถามว่าสบายไหม
สบายมาก
โว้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 
โอ้โหโอ้เอ้ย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 
ไอ้สัตว์ไม่ตอบกูก่อนจะเจอสะพานไหมดำ
ไม่รู้เลย ซึ่งอยู่กับทางเลือกของ เกมนี้ไงสัส แล้วก็คุณย่าเคยพูดเอาไว้
กูว่าเป็นทางลงมาเลยแล้วกู เต็ม speed เล กูไม่เบรกเลยกูเหยียบมิดแหละไอ้เหี้ย
ว่าตกฟักด่านนานเลยเฮียมองไม่เห็น
ไม่เห็นเกือบแล้ว
ด่าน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 เฮียเคลียร์ด่านดิ
เอาไปเคลียร์ดิไป
เอาไม้ไปเคลียร์ไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มีปืนนะครับ
ซองพ่อตา
พอตารับจบเฮีย
ตายยังวะ
เดี๋ยวไม่ตายเชื่อกู
โอ้ยไม่ตายเว้ย How is that even possible
เราจะดูไหมว่าเราแบบว่าจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่
มึงออกมาดิ ต่อยกับกูมามาต่อยกูไม่ต่อยอ่ะกูยิงเฮ้ยกูมาดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ What
มึงบอกกูทีว่ากูยิงเข้าหัวมันเน้นๆแล้วมันไปโดนกระจกอ่ะ
Yes sir เจอตุ๊กตาวะเอามาแทนไอ้นี่
เหรอ หิวข้าวอ่ะ
สวย
หิวข้าวอ่ะอยู่ในชีวิตจริงนะไม่อยู่ในเกม ไอเล็บ
ครับหนึ่งเอาหนึ่ง
ไอเล็บมึงง่วงยัง
อ่ะ
มึงง่วงปะ
ไม่
โอ้กูจะได้แบบประทานพรให้ซะหน่อยเช่นอย่างเงี้ย
โอ้ยเฮียหน้ากูแดงแล้ว เอาหนึ่งมึงเอาไปใส่ แล้ว what the fuck is this shit เก้าอี้อ่ะ
ใส่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ยนั่งสบายสัสๆเลยว่ะเพื่อน
ใส่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะเหี้ย
เจอแล้ว เล็บ เล็บเล็บกูไม่อะไรบอก
อะไรวะ
กูไม่รอแล้ว
ไม่แดกหรอกไอ้เหี้ย
ได้ไหมเนี่ย นี่ไงชนเลย
เอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กูเปิดไฟยังมึงบอกกูทีไฟนี่จะแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
กูชนเสาเนี่ยไอ้เนี่ยกูต้อง ไปค่อยๆ
โอ้ยสัตว์โอ้
กูไม่ถอยอ่ะแบบฟูมองก็แบบลกตากูใช่ไหมเลย พอกูชนใช่ไหมมันเลยหมุนอย่างเงี้ย เปลี่ยนเกียร์ดิ อันนั้นแหละวะ
สับเองไอ้สัตว์กูมึงให้กูสับหาเขา
สอนให้กูหน่อยดิกูแบบ อยากไปไว มีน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  ปี๊ดปี๊ด ว่าแต่ยังไม่เจอแกเลยนะเว้ยจริง
นะ
น้ำมันเรา จะหมดเปล่าวะ
ไม่รู้
ชื่อ นั่นอะไรอ่ะป้ายออกบอกอะไร ไซน์โอ้โห สะพานปะไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ขับเบียดมิดเลย เขาว่าทางแบบนี้แปลกๆนะ นี่มีคนอยู่ได้อีกวะกูสงสัยจริง ไอเล็บ
อ่ะ
ถึงบ้านแล้ว
ได้ได้ได้
เข้าไง
บอกไว้เลยนะเว้ยว่าซองเนี่ย
มันไม่ใช่สองนะมันเป็นสไน แล้วก็ส่วนมาจากไหน
นั่น เติมหาเติมแถวแบบ เขตชานเมืองแล้วหน้ากูแดงตลอดเวลาเนี่ย
หาอะไรแดกดิเช่นแบบ <coughs> ข้าวเหนียวมะม่วง
เอาหนึ่งมีวิธีที่ดีกว่า จุดระเบิดใต้ตีนแล้วกูเกิดใหม่แบบ
เกิดศพมึงมันกระเด็นไปไกลกูไม่ไปรับนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูใช้ knockback อะ skill knockback นี่ไงบอกแล้วสุดโหด
ไปกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทิ้งไอ้เฮียลิฟต์ไว้นี่แล้วเราก็จะไปกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมุมกล้อง POV มันอยู่กับกูมึงขับไปมึงก็ไม่ได้เหี้ยอะไรหรอก
ไม่เป็นไรเว้ยให้เขาฟังก็พอเจออะไรบ้าง bye bye น่าศพมึงใช่ไหมกูเหยียบซ้ำแม่ง
เหี้ยเอ้ย
โดนรถทับปะ ไม่โดน
หน่อย
ชนคือแม่งไอ้เหี้ยชน
โอ้อะไรไอ้เหี้ยเพราะกันรออาหารอีกเพิ่มมาครึ่งหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
Let's go motherfucker
แล้วปืนกูติดแล้วนะเอาติด ไปขึ้น
Let's go มาทุกทางแน่เลย
แน่มันเป็นทางลง
คราวก่อนมันก็ทางลงแล้วสุดท้ายเป็นไงอะหน้ากูชนเลย ศพกูลอยออกมาจากเลย
ไม่ผิดที่กูนะเว้ยไม่ผิดที่กูมึงอะขับอะไรไม่รู้ นั่งแดกข้าวดีๆมันก็แบบโอ้โหขับชน ชื่อชื่อชื่อ ไม่คิดจะมีเสาไฟให้ฉันหน่อยด้วย มีแต่เสาไฟฟ้า
โอ้เฮลนะ มึงชนอะไร มึงชนอะไรไอ้เหี้ยเกม
ชนหิน ชนหิน
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่ไหนนะ
กูชนหินไอ้เหี้ย
เฮ้ยแบบมันมืดไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนนะ
มืดเหมือนกันน่าจะสลบไปแหละทีเนี้ย
มึงสลบเลยเหรอ
สลบเลย กินป๊อปคอร์นมาเลยเอาปะ
ไม่เป็นไรแต่กูเกือบตายไอ้เหี้ย ไม่สลบแต่เกือบตายแต่
นี่ไหนวะ
ด้วยความแรงระดับนี้
กูอยู่ไหน
กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยอ่ะกูอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ไหน รถกูอยู่ไหน
เออนั่นเดี๋ยวมึงกดมึงกูแปะ flashlight ไว้ข้างข้างรถอะมึงกดเปิดใช้งานเลย
ไม่รู้กูอยู่ไหน
อยู่ใกล้รถหรือเปล่ามึงอะ
มืดมาก ไม่รู้
โอ้โห เหี้ยเราตอนเช้าคนเดียวไอ้สัส AFK เลยตื้อ
ชาติหน้าเหอะในเช้าเนี่ย มองอะไรไม่เห็นเลย มืดมาก Where am I เราต้อง AFK จริงดิเล็ก
ใช่เพราะว่ากูหารถไม่เจอ แล้วแบบน้องในช่องก็จะว่าอู้
มึงหยุดคลิปก่อน
นี่ไอ้เหี้ยฝนตกก็แค่เหมือนกูจะเห็นรถละ
นั่นเปล่าวะ
ไม่เดี๋ยวสัตว์หมอกลงเหี้ยสันหิวแล้วคุย มึงขับไปชนอะไรก้อนหินเหรอหรือว่าอะไร
ก้อนหิน กลางทางไงเนี่ยเดี๋ยวเลย
โอ้เฮลโน
กูไม่เห็นทางเลยเนี่ย
เออนั่นเด็
กูมาอยู่ไหนเนี่ย
นั่นดิกู
งั้นเราทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยงั้นก็ต้องจบคลิปไปแค่นี้แหละ เรามากันได้แค่นี้
แล้วเอ้ยไอ้เหี้ยรีบจบหาพ่อมึงคลิปอย่าเหี้ยน่ะ เพิ่ง20 นาทีเอง
เอานานแล้วไอ้ดำ
<laughs>
จบคลิปแล้ว
เอา alright guys จบคลิปด้วยความ
ดีสมาคอมเมนต์
ขี้หมากดอายเธออะไรนี่เหี้ยแม่งเรา
ผิดหวัง มึงกด I เธอกดแอดเวนเจอร์อ่ะ
<laughs> เหี้ยเอ้ย
จบคลิปเพราะว่าเราไปต่อไม่ได้
ออกเกมเลยให้ตายเถอะโอ้ย Hell no
แย่มาก
โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอดูไอ้เหี้ย